สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรปวัตนสูตร สวดมนต์บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ พร้อมทั้งได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสร่วมกัน ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์กัลยาณมิตรสุภาวดีกัลยาณมิตรทอมเดวิสกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรชิมเซียแซ่ตั้งกัลยาณมิตรฮั่วเกียวแซ่โลกัลยาณมิตรริชาร์ดไกรเซอร์และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน รวมไปถึงนะครับยังมีกัลยาณมิตรรัฐกัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับมีท่านประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุภาวดีกัลยาณมิตรทอมเดวิสกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรรัฐและกัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับคณะสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถา และนำคณะสงฆ์ทั้งหลายนะครับให้พรเป็นภาษาบาลีส่วนสาธุชนทุกท่านนะครับก็ได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจนะครับต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นจากนั้นในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับสาธุชนทุกท่านได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาพลสันพระลักขชโยครับในหัวข้อธรรมเรื่องเป้าหมายการสร้างบารมีครับทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งก็มีผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธสืบทอดอายุพระพุทธศาสนายังความสว่างไสวให้เกิดขึ้นที่เมืองซีแอตเทิลนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ